สำหรับมุมมองเศรษฐกิจในระยะต่อไปนะคะ อยู่ภายใต้ 3 ธีมด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องของ unsynchronized เศรษฐกิจโลกประเทศต่างๆเนี่ยจะฟื้นตัวไม่พร้อมกันนะคะ อย่างที่ 2 คือเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เนี่ยโดยทำให้ภาคส่วนต่างๆเนี่ยได้รับผลการฟื้นตัวที่ไม่เท่าเทียมกันหรือว่า uneven นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เป็นธีมที่สำคัญคือเรื่องของ uncertainty ว่าเศรษฐกิจไทยก็จะเจอกับความไม่แน่นอนสูง 3 เรื่องด้วยกัน สำหรับมุมมองเศรษฐกิจในระยะต่อไปนะคะ ถ้าหากว่ามองดูที่เศรษฐกิจโลกก่อนนะคะ ปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยต้องบอกว่ามีลักษณะเป็นการฟื้นตัวที่ไม่สอดคล้องกันนะคะ หรือว่า unsynchronize นะคะ ก็จะเห็นว่า เศรษฐกิจหลายๆประเทศเนี่ยยังทนทานกับปัจจัยช็อคคือดอกเบี้ยสูงเงินเฟ้อสูงได้ดีอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือว่าอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีบางประเทศที่เติบโตได้ดีกว่าที่คิดอย่างญี่ปุ่นนะคะ แต่มันก็จะมีบางประเทศเช่นจีนเนี่ยที่เติบโตได้ช้านะคะ ก็เลยทำให้โดยรวมแล้วเนี่ยจะเห็นเศรษฐกิจมีเศรษฐกิจที่ ฟื้นได้ดีกว่าที่คิดกับเศรษฐกิจที่เติบโตได้แย่กว่าที่คิดนะคะ มองไปปีหน้าค่ะ เศรษฐกิจโลกก็จะยังมีความเปราะบางอยู่นะคะ ภาพที่เห็นเนี่ยก็จะยังต่อเนื่องไปปีหน้า โดยเฉพาะเรื่องของจีนที่ประเทศไทยเนี่ยก็พึ่งพาอยู่เยอะนะคะ หันกลับมามองที่ไทยบ้างนะคะ ปีนี้เนี่ย EIC เคยมองเศรษฐกิจไทยอยู่ที่ 3.9% แต่ตอนนี้เราก็ต้องปรับประมาณการลงนะคะเหลือ 3.1% ส่วนหนึ่งก็คือข้อมูลไตรมาสที่2เนี่ยที่ออกมาต่ำกว่าที่เราไว้นะคะ แล้วก็เรื่องของการส่งออกที่ต่ำกว่าที่คาดเยอะนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นผลของเราส่งออกไปตลาดจีนได้น้อยลงด้วยนะคะ มุมมองของปีหน้าค่ะ ก็ต้องบอกว่า เราก็มองว่าส่งออกเนี่ยต่ำสุดแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มกลับมา rebound ได้ในปีหน้านะคะ ก็จะกลับมาเป็นเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งที่ช่วยเศรษฐกิจไทยนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการบริโภค แล้วก็การท่องเที่ยวที่ถือได้ฟื้นต่อเนื่องได้ตั้งแต่ปีนี้นะคะ ต่อเนื่องไปปีหน้า แล้วก็นอกจากเรื่องของการส่งออกที่กลับมาค่ะ ก็จะมีเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนที่ตอนนี้เราเห็นว่า มันจะมีกระแสการ ไหลเข้าของเงินทุน foreign direct investment นะคะ ที่เริ่มไหลเข้ามาหาไทยในช่วง 1-2 ปีนะคะ ได้รับการอนุมัติส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ของการลงทุนภาคเอกชน ในช่วงข้างหน้าได้นะคะ ก็จะกลับมาเป็นเครื่องยนต์สำคัญอีก อันหนึ่งของเศรษฐกิจไทยปีหน้านะคะ คราวนี้ถ้ามองถึงความเสี่ยงค่ะ ก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีความเสี่ยงอยู่ 3 อย่างที่อยากจะพูดถึงนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องจีนที่ชะลอตัวนะคะ อาจจะกระทบกับการส่งออกไทย เรื่องที่2คือเรื่องของภัยแล้งนะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ ประเทศไทยเนี่ยถ้าดูเรื่องปริมาณน้ำฝนเนี่ยก็จะเห็นว่าฝนเนี่ยน้อยกว่า ในอดีตนะคะ ค่อนข้างรุนแรงประมาณ 20-30% ที่น้ำฝนหายไปนะคะ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็จะประมาณ 69,000 ล้านบาทในกรณีฐานเรานะคะ แต่ว่าผลเนี่ยจะกระจาย 1 ใน 3 ตกในปีนี้ 2 ใน 3 ไปตกในปีหน้านะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังกระทบกับเงินเฟ้อของไทยด้วยนะคะ เรื่องที่3ค่ะก็จะเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนของนโยบายรัฐบาลใหม่นะคะตอนนี้ก็มองว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะออกนโยบายทั้งชุดนโยบายระยะสั้นและยาวนะคะชุดระยะสั้นเนี่ยก็คงจะกระทบกับเศรษฐกิจไทยในปีนี้และปีหน้านะคะจะเห็นว่าชุดนโยบายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ พยุง ลดค่าครองชีพนะคะแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็ถ้าเรื่องลดค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็คงจะมีผลช่วย เงินเฟ้อให้ลดลงได้บ้างนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของนโยบายกระตุ้นรายจ่ายขนาดใหญ่หรือ Digital Wallet เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยอาจจะเติบโตได้สูงกว่าที่ EIC มองไว้ 3.5% เนี่ยอาจจะไปที่ได้ถึง 5-6% ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ตรงนี้ก็ต้องเรียนว่าเป็นการเติบโตระยะสั้นนะคะที่เกิดขึ้นในปีหน้าแต่ว่าต้องแลกกับ ต้นทุนการคลังที่จะสูงขึ้นในระยะอีก10ปีข้างหน้าเลยนะคะหนี้สาธารณะอาจจะกลับขึ้นมาแตะที่ระดับ 70% ซึ่งเป็นเพดานหนี้ได้เร็วขึ้น2ปีนะคะกว่ากรณีฐานที่ยังไม่มีการทำมาตรการนี้ค่ะ